สภาการศึกษาเปิดเวทีระดมสมองเน้นพัฒนาพหุปัญญาเด็กไทยในยุคดิจิทัล สภาการศึกษาร่วมกับหน่วยจัดการศึกษาผนึกกำลังขับเคลื่อนมาตรฐานการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้เตรียมนำร่องสู่การปฏิบัติจริงในสถานศึกษา สภาการศึกษาผนึกกำลังศึกษาธิการจังหวัดทั่วประเทศขับเคลื่อนงานเด็กปฐมวัยสู่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระดับจังหวัด สภาการศึกษาเปิดเวทีระดมไอเดียสนับสนุนทรัพยากรเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สภาการศึกษาร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดพัฒนาหลักสูตร NQF สะสมเทียบโอนธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ สภาการศึกษาเปิด KM ครั้งที่ 2 เสริมทักษะสื่อสารนำเสนอโครงการยกระดับงานแบบมืออาชีพ สภาการศึกษาจับมือภาคีอีสานรับรองมติ Learn to Earn Learning City พร้อมเปลี่ยนแปลงการศึกษาเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืน สภาการศึกษานัดหารือแนวทางขับเคลื่อนกฎหมายยกระดับการศึกษาไทยให้เท่าเทียม สภาการศึกษาผนึกกำลังภาคีลุยพื้นที่ภาคตะวันออกเดินหน้าพัฒนากฎหมายการจัดการศึกษาเด็กต่างด้าวเด็กปฐมวัยพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางของสภาการศึกษาเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ